ลิตรหนึ่งุกเจ้เอ้ยเต็มมันตะตุกงวเสือใหญ่หนึ่งขวดสีลองมาเขยวลองเห็ดเบิง้งมันสิเป็นนำ้ำน้ำตาลคือเผนเห็ดบอแต่เขาจะใส่ใบเตยนำํำหม้อเล็กเห็ดมาลองเบิง่งตั้งแต่ตั้งแต่เกิดใหญ่เป็นคนมากกับโบเคยเห็ดจากเถื่อน้ำตาลอ้อยนี้สีลองเบิง่งเถื่อทำอิดว่ามันสะเป็นอย่างไรในปริมาณหนึ่งลิตรน้ำตาลหนึ่งน้ำอ้อยหนึ่งลิตรสุจเจ้าผมไม่นม้ำตาล เป็นน้ำอ้อยก่อนต่อไปจะเป็นน้ำตาลน้นำอ้อยนะสมเจ้าเนาะมาติดตามน้ำกันออกเด้อมันจะเป็นยังไงข่อยกับโบเคยเห็นจากถึกอ่ะมาติดตามนํำกันเป็นกำลังใจขอใ่อยเด้อสมเจ้าเด้อคยสิลองเบิง่งบ่ลองกับบบหูสมเจ้าเอ,อ้ยหมอข่อยฟอดแลว้วข่อยใส่ใบเตยนํำเลยสมเจ้าใส่มันหอมข่อยเคี่ยวเคี่ยวขี้สีเคี่ยวไปเรืเเเ่อยๆสมเจ้าเด้อเคี่ยวไปจนบุล่ะนำ้ำมันแห้งจุดกลายเป,ป็นน้ำตาลเนียนี่บหละ จนออกสีน้ำตาลไปแล้มาติดตามทำการเอามันสิเป็นบอกมันสิเป็นคือในคลิปคลิปนะเดยคลิปขาเหตุคือต่างประเทศนะเดย์บอกันสิเป็นแบบนั้นบอกมาติดตามทำการลิตรเดียวโบโหสิได้จาก้อนกาสิคลลนสิกวนไปเรื่อยๆจนมันแห้งจนมันกลายเป็นน้ำตาลไปและมาติดตามทำการเอามันสิเป็นคือในคลิปเขาบอกแต่จริงเขาก็เหตุตามขั้นตอนหดมาลองเบิ่งว่าสิได้หน่อยดูได้หลายน้ำ อ้อยลิตรเดียวสิได้น้ำตาลอ้อยจากก่อนเขี่ยวไปเลยเดินชุ่มเจ้าเด้อมาติดตามนำกันคอยการุ่นไปนำกันอ่านไหมโอ้ยมาฟังคิดหน่อยเพ็นอ่านารสนะพญานรัลเดินชุ่เจ้า Nho nhung là cái đồ đế, to ta, thò thùng, thò thùng nô no, nôp, no. bò bê, đôi á cho mà, ao nhung đồ to ta, to ta อระถ u งกรถุง,งนอหนอบอแบบอปลาพอเพิงพอฝนแหนมรสแตนมยังก็สิแหนมยังมันจะอยากแหนมยังจะก็แหนมเลย บอ,อได้เพราะมันแนวเขาเขียวมาจนนี่แหละมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะสมเจ้านี่มันฟูมแล้วมันกลายจะเป็นอนะไรกลายจะเป็นน้ำอ,อ้อยเลยเขียวแท้เขียวว่าจากจักรสุโมงแล้วเขียวเดซ่าโอ้เนาะนี่มันฟูมนะจอนมันกำลังเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆขาเบิ่งมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆตอนใดแล้วเขาจะมาเบิ่งนำกันเด้อพอจะเกี่ยวไปววเรื่อยๆเจ้าเอ้ย ตอนนี้มันกำลังสิได้ที่เลยนี่มันกำลังปุ้มหมายความว่ามันกำลังสิเหนียวอนะมันกำลังสิเหนียวเหนียวเหนียวเป็นซีน้ำตาลขนาดมันยังยังสีเหลือแต่น้ำตาลสดประเด็นกระนั่มสดแต่ว่ามันเคี้ยวลราเฮยอายไปไหนมันเหลือดน้อยจนมันตกตะกอนเป็นน้ำตาลพอะไรสำจัญเลยมาตี่ตาลทำกันเด้อโอ้ไม่เลือด น้ำตาลเข็มอะไรสุจริเอ้ยน,น้ำอ้อยแล้วนี่น้ำอ้อยน้ำอ้อยน,น,น้ำอ้อยดดน,น้ำตาลเทีวเลี้จริได้เลยนี่ยังโมนีอ่ะค่ะเที่ยวไฟอ่อนๆก็เที่ยวได้เลย กาแฟอ้อยเจ๋อเป็นอะเจ๋อเลยเห็นรึ่น้ำอ้อยจากน้ำอ้อยแล้วๆก็มาเป็น Martine, <ย Please. S 2> น้ำตาลน้ำอ้อยน้ำอ้อยเจ้อเอ้ยกินกับเขาวแซ่เซติ เคี่ยวไฟนออนิก้เกียววิโกลิตรหนึ่งแน่นี้เราจุกน้ำดื่ดใหญ่โกเตียวจะกเคี้ยวเคี้ยวกลายเป็นน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเกลือไป เขี่ยไปเรื่อยๆจะจะมากระชิ่งแล้วนี่ได้แล้วเราควรจะใช้ไปพองใส่ถ้วยเมียนได้แล้วน้ำอ้อยเขียวจนเป็นน้ำตาลน้ำอ้อยได้แล้วอต่ได้เท่านี้แล้วขอถกใส่จานหินเมียนปลามันแข็งฝากคินตามซองคิดน้อยเราลีลายเด้อลุงป้ามาเนี่ยเราเคยเห็ดกระรองเบิ่งจุดจีฮหัวมันจะเป็นยังไง